เมื่อยอยู่บ่
บอครับ
บ่เมื่อย
อืม เปิดเอา
สามเณรตะเวนตะวัน สามเณรเฟรม สามเณรเพชร และสามเณรอื่นๆ
ตายตายมาดึงสายไฟตัวนี้ลงแน่
เอามันคือขาดตรงนี้
มันสอดมันกับสอดเจ้าแล้วก่อน
สรุปแล้วตอนนี้ไฟของเราขาดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ดึงตัวนี้
ใช่ครับ
เออ
อืม
เสียหายหนึ่งกองสามเครื่องไฟ
เออ เสียหายทั้งก๊อกน้ำทั้งไฟว่าซั่น
ใช่ก็แต่
ผู้รับผิดชอบไผบัดนี้
เข้า
อ้าว โอ้ สามเณรปากบ่ธรรมดาเดะนี่ อืม ภาษาอีสานบ้านเราบอกว่าปาก
ไม่เสียเงินอยู่แล้ว
ปลาแดกนะ
จะต้องเสียเงินอยู่
ปากเป็นปากเป็น อนาคตเจ้าอาวาสทั้งหลายนะ อิหยังล่ะพู้น โอ้ อยู่บนกกไม้นะ บ่สูงหลาย
สาออกเลยลูกเพราะว่ารถไถมันแค่เข้าไม่ได้หรอก
หนึ่ง
นี่ผู้ผาซาลงไป
กระเดียง
นี่ตัวใดที่ให้มันสูงสูงซาไปฟังผลที่หลักล่ะ
พี่สะมาพี่
เอามันนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งไว้ลงดีกว่า เนี่ยเน่ากับเคลียร์เอาได้
โอ้
กระต่ายมันเขาถอดปลั๊กไฟแล้วบ่ละนั่น
บ่ได้เสียบ
ไปเก็บลงนะไป เก็บลงแล้วก็ม้วนม้วนมาไว้ในละ
อ่ะเก็บเลย รู้สึกว่า
โอ้ใจไม่
หมด
สายไฟบ่ได้สายน้ำบ่ได้
แต่ว่าตรงนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่มั้ง ปลั๊กมันไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราสะสายใหญ่ยังไว้เงี้ย ก็ต้องหา
ฮะเออถอดลงเบิดเลยว่ะเอาปลั๊กไปใส่ใส่ง่าย
อืม อันนี้ดูดูอยู่เรือนเฮ็ดหยัง หือ
อืม
ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกอยู่บ้าน หือ
ตั้งแต่เขาเฮ็ดงานกับผม
เฮ็ดงานพ่อเฮ็ดงานหยัง
รับจ้าง
รับจ้างเฮ็ดหยังอะ
รับจ้างทั่วไป
มันรับ มันรับจ้างเฮ็ดหยังเก็บบักพริก เก็บบักเขือ
พอผม
ขุดมัน
ตัดต้นไม้
ขุดมัน อืม เจ้าก็ขุดมันเป็นเตี่ย
แล้วก็แบกมันขึ้นรถเพิ่นก็ให้
ส่ำพ่อนะ
สามร้อย
โอ้ มื้อหนึ่งได้สามร้อย ป๊าด เด็กๆตัวน้อยๆนะ สมัยก่อนบวช มาอยู่นี่บ่มีเด้ บ่มี บ่มีเงินให้เด้ อืม เป็นสามเณรเป็นพระบ่มีเงินเดือน บ่มีเงินค่าจ้าง แล้วแต่โยมสิให้ สิถวายเนาะ
ผมนอนอยู่ในเต็นท์
อืม
ใครมากวนจะไม่รู้
ให้มันกด
ตอนกลางคืน
ใครมากวนล่ะตอนกลางคืนเนี่ย
ให้เห็น
โอ้ นั่นก็มักขึ้นที่สูงนะ สามเณรกระต่ายนะ
ไม่เอาไกลมาให้น้องนะไป
เออ สามเณรกระต่ายมักขึ้นที่สูง
เดี๋ยวเอามา
มันไกล
เออ
อืม
โอเค
ใส่ว่าซ่าน
สวัสดีครับหลวงพี่ อ่า อืม
กันเลย
เอาดินมาถมจักรถเลยเนี่ยหลวงพี่ เอ้ยจักรถ
ที่ผ่ารถเลย
สิบห้าแล้วยังบ่ลดทั้งเบิดอยู่นี่
เหลืออีกสองรถ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มนะ รถละสามร้อยห้าสิบ อืม มาปฏิบัติธรรมกันจังสิบ่ได้ย่าง
งานอยู่เอาใจ
<laughs> บ่ได้ย่างถืกขี้ดินนะ ไอ้ เขาเรียกหยังก็หนองน้ำ มันเป็นค้อยๆ มันเป็นค้อยๆ โอ้ย สามเณรเฟรมนี่ดูอีหลี
ตัวนี้เป็นสีอย่างนี้ไป
สีเหลืองนี่แหละสีเขียวยังข่อย
เอาที่ตัวสองแถวที่ละนี่เด้
สีรถ
ว้าย เฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
หาง
แล้วล่ะบ่
หากันไกลอยู่นู่นพี่
กันไกลหยังกูก็ม้วนๆไปโลด
โอ้ยหนวดสูงก็ตัด
แง้มพี่แง้มมีแห้งโอกาสเลย
โอ้
นะกันนะ
นะกันนะ